ร่างกายเนื้อของคุณไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะกายเนื้อเป็นเพียงภาพฉายของความเชื่อของคุณเอง ตามแบบที่คุณเชื่อว่าคุณเป็นใครเท่านั้นเอง และเมื่อใดที่คุณสามารถค้นพบได้ว่า คุณคือจิตสำนึก ความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์ และตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือความตระหนักรู้แห่งการสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด ผู้ซึ่งกำลังเนรมิตเอาโลกแห่งความเป็นจริงนี้ออกมา และเป็นผู้ที่กำลังร่วมสร้างสรรค์โลกแห่งความเป็นจริงนี้ขึ้นมา ร่วมกับเหลี่ยมมุมอื่นๆของตัวตนของคุณเองอยู่แล้วก็ เมื่อนั้นคุณก็จะสามารถเริ่มควบคุมร่างกายเนื้อ สุขภาพ และเยียวยาทุกภาคส่วนของชีวิตคุณเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะคุณได้รู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นความแก่หรือความเจ็บป่วยที่ปรากฏออกมาทางกายเนื้อของคุณนั้น จริงๆแล้วพวกมันไม่ได้อยู่ในกายเนื้อของคุณเลย แต่พวกมันอยู่ในจิตใจของคุณเองต่างหากเล่า ชีวิตที่น่าพึงพอใจนั้นดีกว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จนั้นถูกชี้วัดด้วยคนอื่น แต่ความพึงพอใจนั้นชี้วัดด้วยจิตวิญญาณและหัวใจของเราเอง ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปเสียงอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ